สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา ทำการแปลงบอร์ดพัดลม แบบ ชนิดที่ใช้แผงควบคุมนะครับนะ คือพัดลมตัวนี้นะครับ แผงเสียนะครับ คือกด อะไรไม่ได้เลย เสียบแล้วไฟไม่เข้านะครับนะ เสียบแล้วไฟไม่เข้าเลยนะครับ ก็คือนิ่งสนิทเลยเวลาเสียบไฟแล้วนิ่งเลยนะครับนะ มาดูกัน นี่ครับนิ่งเลยกดอะไรไม่ได้เลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาใส่บอร์ด แต่ไม่ใช่บอร์ดเดิมนะครับ บอร์ดเดิม ถ้าเราไปซื้อก็ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับวันนี้ผมใช้เป็นบอร์ดแปลงนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ได้ จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ ว่าจะใช้ได้ไหมนะครับนะ นี่สั่งมาจาก ร้านขาย ใน Facebook นะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ หน้าตามก็เป็นอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าบอร์ดแปลงพัดลมนะครับ ก็จะมี โอ้โหมีตัวรีโมทให้1อันนะครับเนี่ย มีรีโมทให้1อัน แล้วก็ ตัวแผงควบคุมนะครับนะ อันนี้น่าจะเป็นตัวรับสัญญาณ เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ก็มีบอกหมดนะครับ นี่สายเข้าไหนอะไรยังไงมีบอกหมด ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ จับพัดลมหงายขึ้นนะครับอึ๊บ ขาน็อตออกนะครับ เอาไว้นี่ เสร็จปุ๊บ ก็คลายน็อตออกนะครับนะ คลายน็อตฝาปิดออกนะครับ น็อตหายไปตัวนึง เหมือนกับลูกค้าเคยเอาไปซ่อมมาแล้วเนาะ เราก็จะเจอเนี่ยครับเจอเมนบอร์ด ตัวเก่านะครับตัวที่ติดมาเครื่องของศูนย์นะครับนะ ก็ขันออกน็อตอยู่นะครับ ระวังหายนะครับน็อต แยกกันเป็นที่ครับ พอขันน็อตออกหมดนะครับ ก็ หยิบออกมานะครับ น่าจะเป็น ตัวรับสัญญาณ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนนะครับว่า เจ้าตัวบอร์ดนี่มันเสียจริงหรือเปล่านะครับ แต่น่าจะเสียแล้วครับ ก็ นี่ครับฟิวไม่ขาดนะครับ คีบฟิวนี้นะครับ คีบฟิวแล้วเดี๋ยวลองไปแตะที่เบอร์ เสียบปลั๊กก็ลองไปแตะที่สัก เบอร์ใดเบอร์หนึ่งนะครับ แตะไว้ที่เบอร์น่าจะเบอร์3นะครับ แล้วลองเสียบดูนะครับนะ อันนี้นะครับ ผมแตะอย่างนี้นะ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ ขาหนึ่งผมคีบไว้ที่ฟิวส์นะครับ นะ อีกขาหนึ่งผมมา แตะที่เบอร์1นะครับเอ้ยเบอร์ประมาณน่าจะเบอร์3ครับ ที่สีดำนะครับนะ ระวังช็อตด้วยนะครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์นะครับ นี่ครับ หมุนแล้วนะครับ หมุนแล้วนะครับ แสดงว่าบอร์ดเนี่ยมีปัญหานะครับนะ พัดลมหมุนแล้วนะครับ ปิดสวิตช์ ถอดปลั๊กนะครับ อย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับนะ เดี๋ยวเรามาใช้ตัวเจ้าบอร์ดแปลงที่เราซื้อมานะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ แล้วก็สายออกนะครับ สายที่เราต่อรองสายนี้ ออกนะครับ ไม่ต้องไปใส่ใจมัน ดู ดึงออกนะครับ อันนี้สองเส้นนี้นะครับ สองเส้นนี้ก็คือสายไฟนะครับ สายไฟ220นะครับสองเส้นนี้ ส่วนเส้นนี้ก็ เป็นมี low high medium ก็ common นะครับนะ มาถอดออกนะครับ ถอดออก ถอดออกนะครับนะอันนี้ตัวเก่าถอดออกนะครับนะ นี่นะ อันนี้เรามาดู บอร์ดตัวใหม่กันนะครับนะที่เป็นบอร์ดแปลงนะครับ ที่เราสั่งมานะครับนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการต่อกันเลยนะครับนะ นี่นะครับเดี๋ยวเราตัวรับสัญญาณออกก่อนตัวนี้ จะได้ทำงานได้ง่ายๆนะครับ ถอดออกก่อน วางไว้ก่อนนะครับนี่ ถอดวางไว้ก่อนซึ่งตรงนี้มันก็มีเขียนบอกหมดอยู่แล้วนะครับนะว่า อะไรเป็นอะไรนะครับ1 2 3แล้วก็ ดูจากแผงเดิมนะครับแล้วก็ไล่เข้าตามไปเลยนะครับเนี่ย ไฟ220แล้วก็ไอตัวคอมอยู่ตรงกลางนะครับนะ เนี่ย ซึ่งแผงเดิมก็เขียนบอกไว้เหมือนกันก็คือต่อเข้าตำแหน่งเดิมนะครับนะ เดี๋ยวลองดูครับนะ นี่นะครับเริ่มจากสายที่เป็นปลั๊กของพัดลมนะครับเนี่ย นะครับสายเราก็ไล่มานะครับไล่มา ไล่มา อันนี้ก็คือสายไฟสายไฟ220นะครับนะ เดี๋ยวเราตัดตัวแจ็คมันออกนะครับ ตัดตัวซ็อกเก็ตมันออกนะครับนะโอเค ครับพอเราตัดสายไฟที่เป็นสายปลั๊กออกแล้วนะครับ เราก็ม้วนปลายมานิดนึงนะครับนะจะมี2เส้นนี้นะครับ นะ เราก็มาเข้ากับ ตัวบอร์ดแปลงตัวนี้นะครับนะซึ่งเขาเขียนมาอยู่แล้วนะครับ LN เนี่ยนะครับ LN นะครับนะสองเส้นนี้ใส่กับ LM นะครับ LN ซึ่งสายไหนเข้าสายไหนก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับนะเดี๋ยวเรามาใส่เข้าไปเลยนะครับนะ ก็ คลายน็อตก่อน นะครับ LN คลายน็อต แล้วเดี๋ยวก็สวมแล้วก็ขันให้แน่นนะครับนะ นี่ครับพอใส่เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่หน้าตาอยู่ลักษณะนี้นะครับนะ LN นะครับจะสลับได้นะครับสีฟ้าจะไปเข้าตรงสีน้ำตาลสีน้ำตาลมาเข้าตรงสีฟ้า เอาฟ้าไปอยู่ N หรือ N เอาสีน้ำตาลมาอยู่ L คือได้หมดไม่ต้องซีเรียสนะครับเป็นไฟ220สลับได้นะครับนะส่วนตัวตรงกลางนะครับนะตัวที่เขียนว่าคอมนะครับนะเราก็ไปดูจากแผงเก่านะครับตัวซ็อกเก็ตเก่านะครับนะตัวแผงเก่า ว่ามัน อยู่ที่ ตำแหน่งไหนนะครับนะ เนี่ยครับมันอยู่อย่างนี้ ก็เป็นสีขาวนะครับเดี๋ยวเราตัดสีขาวมาใส่ตรงคำว่า ตัวคอมตัวนี้นะครับนะ มาดูได้จากตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งแผงเก่านะครับมันเขียนอยู่นะครับเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมครับว่าสีขาวมันอยู่ที่ตำแหน่งตัวนี้เห็นไหม เราตัดสีขาวมาใส่ตัวแผงใหม่นะครับนะ นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับนะ นะครับ แต่ในกรณีที่พัดลมที่มันไม่ใช่เป็นบอร์ดแบบนี้นะครับนะ ก็ถามว่าไอ้สายสีขาวจะอยู่ยังไง คือสายตำแหน่งมันจะมัดรวมอยู่กับสายไฟที่เป็นสาย 220 นะครับ ไม่เส้นใดก็เส้นหนึ่งนะครับนะ อาจจะมัดรวมอยู่กับสายสีฟ้านะครับนะ อาจจะมัดรวมอยู่กับสายสีฟ้าแล้วก็ตัดแยกออกมาแล้วก็มาใส่แบบนี้นะครับนะ หรือคือมันจะมัดรวมอยู่กับสาย ที่เป็นไฟ 220 ไม่เส้นใดก็เส้นหนึ่งนะครับนะ สังเกตได้จากลายปริ้นนะครับ ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับว่ามันถึงกันอยู่ กับไฟ 220 1 เส้นนะครับ ซึ่งถ้าพัดลมที่มันใช้สวิตช์กดไม่มีบอร์ดมันก็จะมัดรวมกันอยู่นะครับ อาจจะมัดรวมกันอยู่แล้วเป็น หัวพลาสติกพันไว้ หรืออาจจะมัดรวมกันอยู่แล้วบัดกรีเชื่อมติดกับตัว แผงสวิตช์ปุ่มกดนะครับ ก็ให้ตัดแยกออกจากกันนะครับนะ ตัดแยกออกจากกันนะครับนะ แล้วก็มาใส่แบบนี้นะครับนะ ครับ มันจะไม่มีเขียนนะครับอันนั้นนะแต่ให้คิดเสมอว่า ส่วนมากแล้วมันจะเป็นสีขาวนะครับนะ แต่เส้นที่มันมัดรวมอยู่กับไฟ 220 เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับนะ โอเค เดี๋ยวก็ส่วน เบอร์ 1 2 3 เนี่ยครับ มันก็ไล่ตามนี้อยู่แล้วนะครับ low medium high เนี่ยนะครับนะ เบาปานกลางแล้วก็ไปแรงนะครับ ก็ตัดเข้าตามสีเลยนะครับนะ ซึ่งตัวนี้มันมีเขียนอยู่แล้วนะครับนะ เห็นไหมครับ 1 2 3 ไอ้สวิงตัวนี้เป็นแบบใช้มือดึงนะครับนะ ไม่ใช่มอเตอร์สวิง เราก็ปล่อยไว้ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปต่อเข้ากับอะไรทั้งนั้นนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่มาต่อเข้าเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตา ดำ แล้วก็สี น้ำตาลเลือดหมูนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับนะ ตามตำแหน่งเก่า ตัวซ็อกเก็ตเดิมนะครับ ในแผงเก่านะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนเฉพาะ บอร์ดนะครับนะ แต่มอเตอร์คอยที่เขาพันมาเบอร์ 1 2 3 คือยังอยู่เหมือนเดิม ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมนะครับนะ นี่เรียงตามสีนะครับ เบาปานกลางแล้วไปแรงนะครับนะ 1 2 3 ไปนะครับนะ โอเค ก็เนี่ยครับหน้าตา ทนไม่ทนอันนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาลอง ใช้งานกันดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับนะ อย่าลืมเสียบ ตัวรับสัญญาณ นะครับนะ โอเค อ่ะโอเค เมื่อเราต่อทุกอย่าง โอเคนะครับเพื่อนๆเมื่อเราต่อทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับนะ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับนะ เดี๋ยวมาเสียบปลั๊กแล้วลองกันดูนะครับนะ เสียบปลั๊กแล้วลองกันดูนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดตำแหน่งการวางกันอีกทีนะครับอ่ะ เสียบไป เปิดสวิตช์นะครับ ไฟมาแล้วนะครับ ไฟมาแล้ว เราก็กด ปึ๊บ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  นี่นะครับ ตัวนี้ ปึ๊บ พัดลมหมุนแล้วครับ นี่น่าจะเป็นเบอร์1นะครับ ประมาณนี้ เรามาดูเบอร์2ใช้ได้ไหม เบอร์2ก็แรงขึ้นนะครับ แสดงว่าเราต่อเบอร์ถูกแล้วนะครับนะ เบอร์3ครับ กดไปอีกทีนี่เบอร์3แรงขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ นะครับ นี่ โอเคครับ ปิดนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้ โอเค ปิด ส่วนพวกนี้เราไม่ต้องไปยุ่งนะครับนะ เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ไอ้ปุ่มสวิงตั้งเวลาเลือกโหมดอะไรครับ เพราะฟังก์ชันมันมีตัวนี้มีอยู่แค่นี้นะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาจัดใส่กันนะครับนะ แล้วก็ประกอบนะครับนะ ปิดสวิตช์ก่อน โอเค นี่นะครับ จัดใส่นะครับ ยึดให้เรียบร้อยนะครับนะ ตัวรับสัญญาณนะครับนะ แล้วเดี๋ยวก็ประกอบ แล้วก็มาลองใช้กันดูนะครับนะ เพื่อนประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาลองใช้จริงกันดูนะครับ ว่าจะใช้งานได้มีประสิทธิภาพไหมนะครับนะเสียบปลั๊กนะครับ เปิดสวิตช์ปลั๊กนะครับ มีเสียงดังจี๊ดนะครับ รีโมท นี่กดตรงนี้นะครับ กดปุ่มบนนะครับนะ เบอร์1ครับ ลองเบอร์2นะครับ กดอีกทีเบอร์2ครับ ก็แรงขึ้นนะครับ เบอร์3ครับ โอ้โหครับ สรุปว่าโอเคนะครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับนะ คลิปนี้ก็มีเทคนิคดีๆนะครับนะ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบ DIY นะครับนะ ก็สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ ดูคลิปผมมาทำตามได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ